สมัครบอก
บ่ท่านบ่ท่านเปิดรับสมัคร
อ๋อ
คิดเบิ่งคิดว่าเขาจะ
จ้ามือกันเหมือนวันที่หนึ่ง
ตีเขาตีเขา
เนี่ยโอ้ของคือชัดแท้
เอาคอนเทนต์นะ
มีข้าวนะครับข้าวกำ
ขาวดำขาวดำ
ข้าวกำข้าวดำ โลละพันห้านะครับ ข้าวกำโลละพันห้าต่อรองได้นะครับ
ย้อนยุคจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมันสิลืม มันจะลืมเหตุเก่าควบหลังข้องหลัง
ประเพณีตั้งแต่บรรพบุรุษ
มาฟาดมา นี่คืออุปกรณ์
ปีรุ่นที่จงไปเที่ยวขับปลูกเนาะ
อุปกรณ์ที่จะใช้ฟาดเขา สังเกต มันมันคือมาถอกันมันมาถอกันนะครับนี่
สังเกตเบื้องดีๆสังเกตเบื้องดีๆครับ
มันถอกันไม่ได้นี่ ข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้น
หมู่ผมได้เงินหลายคนเนาะ
อันนี้เป็น
นะครับ
อันนี้เป็นขาวดำนะครับเด้อ
เขาได้เงินหลายคนเขาลง
ขาวดำ
ขาวดำ
ได้เขาลงมา
ขาวดำขาวกำครับผม
ยาวหนึ่งสั้น มันจะซ้ำ
เอาเขาได้เงิน
ขาวดำขาวกำขาวดำ
กันไม่ได้
ได้ลงสิ
สังเกตให้ดีครับ
นี่เขาลง
อันนี้เท่าเท่ากัน
ราคาโลละพันหาครับต่อรองได้
อันนี้ ไม่เท่ากันนะครับ อุปกรณ์ จำไว้เด้อ จำไปหาเลยเด้อบอกแล้ว เขายังมักเลย ขีดเป็นเบิ้ง ขีดเขาเบิ้ง
พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือการตีเขาสนุเด้อครับอันนี้คือเห็ดเขาสนุเฮา โอ้นี่ นี่ละ
ของแก่
เป็นมาตั้งแต่สมัยตะพอตะแม่เฮาเด้อครับ
ได้หลายอยู่ตีอยู่สองมือ
นี่บ่ทันแห้งดีดิ
ว่าก็เสีย
อีกจังสองมือพอดีอีพอเราเฝ้ากิน
เป็นร่องไงตีผู้เดียวเนาะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ลูกหลานรุ่นใหม่สิบ่เคยเห็นตีเขาสนุ สิบ่เคยเห็นตีเขาครับลักษณะตีเขานี่เป็นแบบนี้ครับเนี่ย
เพราะว่าที่เขาเขาต้องไปท้ายไหมเขาต้องตีกันค่าเดียวตัว เห็นไหม
ซอยๆซอยๆเชียร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆเชียร์กันไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะว่าข้าวกำห้องราคาดีครับ เฮ็ดขนมเฮ็ดข้าวต้มก็ได้นะครับ ขอซื้อๆก็ให้นะครับเด้อ
ว่าไหนกินวะ ไม่ได้แต่เดี๋ยวเขาเรียกว่า แรกดีครับวะ
ว่าที่รู้กัน
เรื่องอะไร
ว่าที่ยังก่อน
มันพากันมาจากเสียงหน้าของเช่น
เฮ้ย มันที่หนีมันที่หนี
เออมันพากันนอนอยู่นี่
นี่หนีตัว
เอาไปว่ามันทำไม่กี่ไปสวนเดี๋ยวว่า ที่เราไปสวนเนี่ย
มันพากันนอนอยู่นี่
พอดีเลยครับให้เย็น ซ่อมรถไว้
ก็เป็นไงครับเดี๋ยวสุขภาพ
หาบเล่าไหมใช้ร่างกายเลยเนาะ ก็บวม
เห็นร้านเราไปเห็นงานถึงไปยังมัน
เขาต้องกินเหล้าทุกงานด้วย ไม่ลดนะ
รถเปิดกับท่านเปิดอะไรอยู่แล้วนี่เพราะว่า
เขาบอกไปเมื่อไหร่
มันแล้ว
ว่าถ้าว่าเขาเปิดกินดากว่าเบิดมือวันเพราะว่าผมอยู่อบตอ่ะผมมีเสียงเลย รถไปหาเสียงซอยพนะ แต่คนหลายในบ้าน
อยู่หลายปีเจ้าจักตัว
โอ้สิบหกปีเหรอเนี่ย
ถ้ามันได้ลูกก็สิบ่ได้เรียน
ว่าปีเหรอ
ไม่ถือไป